เปิดภาพน้องสาวแท้ๆแอฟ ทักษอรที่หลายคนไม่เคยเห็น สวยไม่แพ้พี่สาว ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง กับครอบครัวพักสุขเจริญ หลังแอฟสูญเสียคุณพ่ออนุสรณ์โดยบรรยากาศวันแรกมีเพื่อนร่วมวงการไปร่วมแสดงความอาลัยกันจนล้นศาลา มีทั้งนนกุลชานนท์รวมถึงอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์พร้อมด้วยคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์และภูผาเตชะณรงค์ก็ได้เดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยด้วยเช่นกัน ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่ทราบว่าทางด้านแอฟ ทักษอรมีน้องสาวหนึ่งคน ชื่อว่าแอมอมรวัน พักสุขเจริญ ปัจจุบันแอมอมรวันได้แต่งงานกับสามีชาวต่างชาติ และมีลูกสาวที่น่ารัก2คน ซึ่งทุกครั้งที่กลับมาประเทศไทย ก็จะพาลูกๆมาเยี่ยมป้าแอฟ ซึ่งเราอาจจะไม่ได้เห็นหน้าค่าตาเธอบ่อยนัก วันนี้เราจะพาไปเปิดภาพแอมอมรวัน น้องสาวแอฟ ทักษอรสวยไม่แพ้พี่สาวเลย ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ